สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูอ้อมในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันนะคะ วันนี้เรามาทบทวนเนื้อหาเรื่องสัตว์รอบตัวเราค่ะ หลังจากนักเรียนเรียนรู้หน่วยนี้แล้ว นักเรียนสามารถจำแนกลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายสัตว์ได้ ไม่ว่าจะเป็นอวัยวะภายนอกของร่างกาย และอวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ค่ะ ลักษณะและหน้าที่ของส่วนต่างๆของร่างกายของสัตว์ อวัยวะภายนอกของสัตว์ ร่างกายของสัตว์ประกอบด้วยส่วนต่างๆที่เรียกว่าอวัยวะ โดยสัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่าง ลักษณะ หรือโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะ ตัวอย่างอวัยวะภายนอกของร่างกายของแมว ประกอบด้วย หู ตา จมูก ปาก ขา และเท้า ตามภาพนะคะ ในส่วนของอวัยวะของสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันดังนี้ค่ะ เริ่มจากตาใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ หูรับฟังเสียงต่างๆ จมูกดมกลิ่นและหายใจ ปากสำหรับกินอาหาร ขาไว้สำหรับยืนเดินและใช้ในการเคลื่อนที่ และเท้าใช้ในการรับน้ำหนักตัวค่ะ อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ สัตว์ในท้องถิ่นของเรามีหลายชนิด สัตว์แต่ละชนิดมีโครงสร้างหรือส่วนต่างๆที่มีหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ช้างและม้า มีขาสี่ขาสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ นกและเป็ดมีขาสองขาสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ ส่วนปลา มีครีบเป็นแผ่นสำหรับใช้ในการว่ายน้ำ ซึ่งเราสามารถจำแนกประเภทของสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ สัตว์แต่ละชนิดมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่ต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิต เช่น ปลา มีครีบเป็นแผ่นกว้างสำหรับว่ายน้ำ แมวมีขาสี่ขาและเท้าสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ งูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ ส่วนผีเสื้อก็มีปีกสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่เช่นกันค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถจับจำแนกประเภทของสัตว์ตามอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ได้เป็นหมวดหมู่ดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ใช้ขาในการเดิน วิ่ง กระโดด หรือคลาน ก็จะมีตัวอย่างเช่น สุนัข เต่า กบ กลุ่มต่อมา กลุ่มที่ใช้ปีกบิน จะมีตัวอย่างเช่น นก ผึ้ง ผีเสื้อ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อย ก็จะมีตัวอย่างเช่นงู และกลุ่มที่ใช้ครีบในการว่ายน้ำก็คือปลาชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้อวัยวะต่างๆของสัตว์ ได้เรียนรู้ส่วนต่างๆที่ใช้ในการเคลื่อนที่ และสามารถจัดกลุ่มสัตว์ได้แล้ว หวังว่านักเรียนจะจดจำบทเรียนนี้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ